สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการยกเลิกนะครับ Facebook กับ Garena นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาดูนะครับ นี่กดไปที่ Facebook นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับรหัส Garena เราเชื่อมกับ Facebook อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้มันแยกกันนะครับ หรือว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะให้คุณดูก่อนนะครับ ว่าผมล็อกอินเกมนะครับ เข้าสู่ระบบของ Facebook ของผมนะครับ แล้วก็ Garena ได้ทั้งสองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะล็อกเอาท์ออกนะครับ อ่า คือการเชื่อมต่อของ Facebook นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือชื่อของธัญรัตน์นะครับ อ่า ผมจะล็อกเอาท์นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Garena นะครับ อ่า เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็คือ อ่ะ ให้เรากดโอเคนะครับ อ่า การล็อกอินของธัญรัตน์นะครับ ทีนี้เราจะทำการยกเลิกนะครับ การเชื่อมต่อของ Facebook นะครับ ก็คือเข้าได้แค่ Garena อย่างเดียวนะครับ การทำแบบนี้นะครับ สามารถเอารหัสเราไปขายได้ด้วยนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับ นี่ อ่า ขั้นตอนแรกเราเข้าไปใน Facebook ของเรานะครับ พออยู่ในหน้านี้นะครับ ไปที่ขีดสามเหลี่ยมนะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ อ่า หลังจากนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกแอปและเว็บไซต์นะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เราให้เรากดไปที่แอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ อ่า เราทำการแก้ไขนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มีสอง สองอย่างนะครับ ก็คือ ROV กับ Garena นะครับ เราจะทำการยกเลิกออกทั้งสองเลยนะครับ อ่า ทำยังไงนะครับ ก็แก้ไขนะครับ แล้วก็ลบออกเลยนะครับ นี่ง่ายนิดเดียวนะครับ การทำแบบนี้นะครับ สามารถเอารหัสไปขายได้ด้วยนะครับ เออไปนี่นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เรามาดูผลนะครับ ว่าการที่เรายกเลิก Facebook นะครับ เราจะสามารถเข้าเกมได้หรือเปล่านะครับ ไปที่เกมไปเลย อ่า เรามาที่เกมนะครับ ตอนนี้เราต้องการล็อกอิน Facebook นะครับ นะ มาดูกัน อ่า นี่นะครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าสู่ Facebook นะครับ เขาจะถามเราก่อนนะครับว่า เอ่อ จะดำเนินการนะครับ ในชื่อของธัญรัตน์หรือเปล่านะครับ ถ้าคนอื่นเข้าไปในเฟซนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ยกเว้นแต่จะได้รับการอนุญาตจากเฟซของเราเท่านั้นนะครับ โอเค เราก็กดออกไปเลยนะครับ คือเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีรหัสผ่านของ Facebook นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราจะล็อกอินผ่าน Garena นะครับ ยังไงเราก็กดไปเลยนะครับ นี่ อ่ะ เขาทำการยกเลิกใหม่นะครับ อ่ะ เรากดใหม่นะครับ เขาก็จะถามเรานะครับ เกม ROV นะครับ เชื่อมต่อกับ Garena เรานะครับ เราก็ตอบไปเลยโอเค อ่ะ แค่นี้เราก็สามารถนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ด้วย Garena อย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่สามารถเข้าเฟซได้เลยนะครับ อ่า ก็สามารถเอารหัสนี้นะครับ ไปขายให้กับใครก็ได้ที่เราต้องการที่อยากจะขายนะครับ เรามาดูในแอป Garena นะครับ ว่าการเชื่อมต่อของเรานะครับ ได้เชื่อมหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไปดู นี่นะครับ มันก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนนะครับ ใครที่ล็อกอิน Garena แล้วครับ แล้วรหัสนะครับ เป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ